กสบายดีทุกท่านนะมนีก,กน็ซิเมา่เราตำหนาเหยอเนาะของประแกวมรกตที่บางคนอาจเจ้าหูแล้วเนาะแต่บางคนอาจเซบูหูเนาะก็ไปฟังหรือว่าหับซุบนำกันเนาะว่าสิเป็นอย่างไรเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดซับสไครต์อีกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เาเนาะก็ลองหับซุบม,มาฟังเลยเนาะ พระแก้วมรกตดุพระเขียวสางขึ้นนั่งจากพุทธเจ้าปารีนิพานไปแล้วหาหอยปีในตำนานบอกว่าแมนเทวดาเป็นผู้สางถวยแก่พระอรหันต์องค์ซื่อพระนาคะเสนเทระเทวดาทีวานีคงแมนบัลลาไม่ยิ่งคนธรรมลาแต่พวกเพิ่นปฏิวัติตามวิไนและถือศีลอยางเคียงขัดที่สุด เพิ่นสางยู่เมืองปาตาดีบุตรและก่อไหลประทับอยู่เมืองนัดด้วยเวลาถึงสามหอยปีนอนซึกสงามจะเขาตีเมืองปาตาดีบุตรเพื่อนจึงได้ใหญ่ผ่าแก่มเลกตใส่สะเพาเพื่อขามทะเลมาประทับทีเก,กาะศีรกาเจ้าเมืองผู้กามแห่งประเทศพม่าเห็นว่าตามคำสอนทางพระพุทธศาสนา อยู่ประเทศเพื่อนมีการแปลผิดพลาดลังนั้นเพื่อนจิงเดือนทางไปเกาะซีลังกาเพื่อถามขอมูลแต่ตอนกลับขึ้นประเทศเพื่อนสัมผัสขอผักแก้วมากพอเมื่อเจ้าเมืองซีลังกาจึงหมอกห้ด้วยความจำใจทีสส่สุดฝ่ายปัสสาวส้นหูขาวก็ยิงมีความเสียใจซึ่งผ่าแก้วอยู่เกาะสีลังกาสองอยปีประมาณปีพออ่อ หนึ่งพันกงกับข้อสอบเจ้าเมืองผู้กามได้เอาพราแกวใสสะเพ่ากรออกเดินทา่าแต่โศกบวดีลมพายุได้พัดเอาสะเพ่าทีบรรทุกพราแกวไปตกทีเขตเมืองอินทปัตเจ้าเมืองอินทปัตบ่อยอยากทรงพราแกวขึ้นทางไฟเจ้าเมืองผู้กามได้สะแรงดิดเดดขึ้นเฮ็ดให้เจ้าเมืองอินทปัต เกิดมีความยานกลัวจึงย่อเหมาะพักแกวขึ้นออกจากเมืองอินทปัตโดยทางสะเพ,พาด้วยอุปสรรคหน้านาประการบร่มีไพบันทึกไหวให้หูแต่พ่อไดหูวาจากนั้นพระแกมรดกฏไหลปรากฏตัวอยู่เมืองกบกูบเจียจากนั้นก็ปรากฏตัวอยู่เมืองกำแพงเพชรประเทศไทยต่อมาปรากฏตัวอยู่เมืองนครศรีอายุทยา เมื่อปีพศออ1066หหมาปรากฏตัวอยู่เมืองลาโบลบบูรียู่ทีนั้นได้1ปีเก่าเดือนก่อนจะมาปรากฏตัวอยู่เมืองค่ำแพงเพลดอีกเถื่อที่สองและอยู่เมืองเซียงไา่มาหอดปีพศออ1 0 7 7กงกับข้อศ1 0 3 4ประวัติเดือนผราแก่มรกตใได้มีผู้บันทึกแจง นในปีข้อศอหนึนี่้อยส่ก็ไรถือนําออกจากเมืองเสียงไลยไม่อยู่เมืองตั้ปางใด้32ปีแล้วไปอยู่เมืองเสียงไม่ใด้84ปีพระเจ้าสยะเศษท้าธิดาเจ้าแผ่นดินด่านหน้าส้างไม่ทั้งเป็นเจ้าแผ่นดินด่านสากหลวงพบาบางไ่นําเอาพระแก้วจากเสียงไม่มาไหวทีหลวงพระบางสิบปี แด่เอาลงมาอยู่เวียงจันภาคแกวอยู่เวียงจันนั้นไหลสอง9เกปีแดาถือขาเซิกสยามเอาไปไววทีบางกอกในปีพ่อ2สองพันสาหอยเร้าสองกงกับข้อศอหนึ่งพจอยเจ็จนหอดปัจจุบันกาซิมิสมนันนีเนาะถ้านทานในว่าบอกขออ้าใจยังนอกกา สามารถถามได้เนาะถามอยู่ในใต้คลิปได้เนาะกะสิมาตอบทุกท่านเนะานะถ่ายบอกเข้าใจเนาะกะก่อนอื่นกับทุกท่านกดซับสไคร้กไดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะสิมมีส่สน,นิทเนาะ